เอาละครับเดี๋ยวเราจะส่งท้ายเบรกแรกกันกับอาจารย์ประเสริฐ ปิ่นปฐมรัฐอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีกับ
ค่ะ
ครับหลังที่ได้โปรดเกล้า ให้เข้ามารับตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเนี่ย ก็คือใน งานหลักที่ที่จะต้องดำเนินการก็คือหนึ่งการที่จะต้องสารงานต่อ จากท่านอธิการบดี รองศาสตราจารย์ดรนำยุทธสงนาพิทักษ์นะฮะ ซึ่งท่านได้วางรากฐาน การบริหารการจัดการทางด้าน วิชาการเนี่ย แล้วก็ความร่วมมือกับต่างประเทศเนี่ยไว้อย่างดีก็ก็จะต้องมาดำเนินงานสารงานต่อ นะครับโดยที่จะต้องมีนโยบายที่ต่อยอด แล้วก็ทำในเชิงนโยบายที่ เชิงลึกหรือเชิงรายละเอียดให้มากขึ้นนะครับเราก็เจาะลึกว่า เราอยากให้ทุกคณะเนี่ยในมหาวิทยาลัยแห่งนี้เนี่ย มี ความที่เป็นเลิศนะครับเพราะก็ได้ตั้งชื่อว่า One Faculty One Excellence ก็คือหนึ่งคณะเนี่ยต้องมี มีความเป็นเลิศหนึ่งอย่าง นะครับแล้วก็อันดับที่สองเนี่ยเพื่อให้เกิดความเข้มข้นต่องานวิชาการเนี่ย เราก็ตั้งนโยบายที่จะต้องให้ครูหนึ่งคนหนึ่งตำรา นะครับแล้วก็ครูหนึ่งคนหนึ่งวิจัย เพราะฉะนั้นจากนี้ไปเนี่ยครูทุกคนในมหาลัยแห่งนี้เนี่ยจะต้องมีตำราหนึ่งเล่มอย่างน้อยนะครับแล้วก็มีงานวิจัยอย่างน้อยหนึ่งวิจัยต่อปีเราก็มุ่งเน้นที่ให้อาจารย์เนี่ย พัฒนาด้วย ไอ ดี พี โปรแกรม ก็คือ ไอ ดี พี ตัวนี้ก็คือ Individual นะครับ Develop Plan ก็หมายความว่าครูหนึ่งคนเนี่ยจะต้องมีหนึ่งแผนต่อการพัฒนาตัวเขาที่อยู่กับมหาลัยเรา จนตลอดเกษียณ โดยมี portfolio ระบุครูแต่ละคนว่า เมื่อที่เขาเข้ามาเป็นอาจารย์แล้วเนี่ยเขาอยากมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านอะไร ให้เขาตั้งเป้าไว้แล้วเราจะมีแผนแต่ละแผนเนี่ยในการพัฒนาเขาให้สู่ความเป็นเลิศผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยพฤติกรรมเด็กเปลี่ยน การเรียนการสอนในห้องก็ต้องเปลี่ยน นะครับเพราะว่าเลยใช้หลักนโยบายว่าครูที่อยู่ในห้องนั้นน่ะ จะเป็นผู้แนะนำทางวิชาการ หลังจากนั้นแล้วให้เด็กเนี่ยไปหาองค์ความรู้นอกห้องให้มาก เราจะใช้เวลาในห้องเรียนเนี่ยโดยครูแนะนำทางวิชาการเนี่ยให้น้อยแต่ใช้เวลาเรียนเนี่ยให้มาก ภายใต้คำคำว่า teach less learn more คือสอนเนี่ยแนะนำเนี่ยในช่วงที่กระชับทางวิชาการถ้าสอนยาวไปเด็กก็ไม่ชอบ แต่ให้เด็กเนี่ยใช้เวลาว่างหาความรู้ให้ยาว นะครับโดยการที่เราเปิดทุกคณะเนี่ยมีเวิร์กช็อป นะครับเช่นเวิร์กช็อปเด็กว่างคิดเรื่องวงจรเขาก็วิ่งเข้าไปทำวงจรไฟฟ้า เด็กว่างคิดอยากจะปั้นรูปเขียนภาพเขาก็วิ่งไปเขียนภาพ นะครับเด็กเขาอยากทดลองคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์เขาวิ่งไปห้องทดลองนะครับเด็กเขาอยากจะตัดเสื้อผ้าดีไซน์ต่างๆเขาวิ่งไปตัดเสื้อผ้า ภายใต้ห้องเหล่านี้เนี่ยให้เปิดตลอดเวลานะครับที่เด็กเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปหาความรู้ได้ตลอดเวลาไม่ใช่ที่จะเปิดรองรับเฉพาะเวลาเรียนที่สามชั่วโมงหรือหกชั่วโมง นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเรามีห้อง discuss room เขาอาจจะเอาไปปรึกษากันแล้วก็เข้าไปทำงานเนี่ยให้เปิดตลอดเวลา แต่เด็กบางคนบางกลุ่มอยากจะใช้เครื่องมือระดับสูงเนี่ย ให้ไปปรึกษาครูแล้วก็เชิญครูมาช่วยการทำงานร่วมกัน ผมเชื่อว่าระบบการที่ให้เด็กเนี่ยได้ทำงานนอกเวลามากขึ้นเนี่ยจะทำให้เด็กมีทักษะมากขึ้นแล้วก็เป็นบัณฑิตที่มือเปื้อนบัณฑิตที่ทำงานได้จริง ในองค์ประกอบเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นองค์ประกอบที่การบริหารการจัดการที่ที่อยากจะให้ เด็กเนี่ยมีความ เก่ง ด้วยทักษะตัวเขา นะครับโดยการบริหารการจัดการภายใต้หลักสูตร หลักสูตรที่เรามีอยู่เนี่ยอาจารย์เนี่ยจะเป็นสอนทฤษฎีแล้วก็ชี้แนะแต่เด็กเนี่ยจะใช้ประสบการณ์หรือความทักษะส่วนตัวเนี่ยในการเรียนเนี่ยในวิชานั้นให้มากขึ้น ผมก็เชื่อว่าตรงนี้ละมังที่อยากจะทำให้การเรียนการสอนเนี่ยถูกเปลี่ยนไปไม่ถูกบังคับให้เรียนรู้เป็นกระเช้าเป็นเวลาเป็นกระเช้าเป็นเวลาเพราะว่าพฤติกรรมเด็กเปลี่ยนถ้าไปสอนอย่างนั้นเนี่ยเด็กก็จะขาดความสนใจ อีกประเด็นหนึ่งเนี่ยต้องยอมรับครับว่าสังคมปัจจุบันเนี่ย มีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดหรืออบายมุข เราคงไม่ได้ไปห้ามสถานประกอบการจากภายนอกให้ปิด ครับเราพยายามหลายครั้งก็ต้องยอมรับว่าสถานประกอบการภายนอกเนี่ยจะมีร้านเกมร้านเหล้าที่อยู่มหาลัยเนี่ย ด้วยมหาลัยเนี่ยไม่สามารถจะสั่งปิดได้ แต่สิ่งที่มันอยู่ในรั้วมหาลัยเนี่ยเราต้องหาที่ให้เด็กเนี่ยอยู่กับเราให้มากที่สุด จะเป็นห้องเรียนห้องปฏิบัติการ สนามกีฬาโรงยิม จะเห็นว่าพื้นที่จากนี้ของเราเนี่ยห้า เจ็ดร้อยห้าสิบกว่าไร่เนี่ย เรามีพื้นที่สีเขียวจำนวนมากเราแบ่งโซนครับให้เด็กเนี่ยนั่งอ่านหนังสือนั่งเล่น นะครับภายใต้พื้นที่สีเขียว แล้วก็ให้เด็กเนี่ยได้ออกกำลังกายเล่นกีฬา เราอยากให้เด็กเนี่ยอยู่กับในมหาลัยให้มากขึ้นมีพื้นที่ให้เด็กทำกิจกรรมมากขึ้น เด็กอยากอ่านหนังสือก็ไปห้องสมุด เด็กอยากจะทำงานก็ไปที่คณะเขาเด็กอยากจะเล่นก็ไปโรงยิมหรือสถานที่ที่เราเก็บไว้สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เด็กเนี่ยอยู่ในมหาลัยมากเมื่อเขาอยู่มาก ผมก็เชื่อว่าเขาคงใช้เวลาจากภายนอกน้อยนะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะลดไป ก็ได้ได้กำชับแล้วก็ได้ดำเนินการสิ่งเหล่านี้ให้มากขึ้น